สถานีต่อไปนะครับ สถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ นะฮะ นี่นะครับห้างเมเจอร์รัชโยธิน
สถานีต่อไปพหลโยธิน ยี่สิบสี่ Next station พหลโยธิน ยี่สิบสี่
อันนี้เป็นถนนรัชดาภิเษกนะ ข้างๆนี่ก็จะเป็น เอส ซี บี สำนักงานใหญ่นะฮะ ก็มีเพื่อนเคยทำงานที่นี่นะฮะ แต่ว่าเพื่อนผมคนนี้เขา ไปเรียนต่อปริญญาโทที่อเมริกาแล้วนะฮะสองปีนะครับ สถานี พหลโยธิน ยี่สิบสี่ นะฮะ
พหลโยธิน
ผมก็จะลงป้ายหน้าแล้วนะฮะห้าแยกลาดพร้าวนะครับ